ณ เมืองสาวัตถี มีครอบครัวของเศรษฐีผู้หนึ่งนามว่า อนาถบิณฑิกเศรษฐี ได้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นหลังจากรับสะใภ้ที่เป็นลูกสาวของตระกูลใหญ่เข้ามาอยู่ในบ้าน สะใภ้ที่ว่านี้ก็คือนางสุชาดา ผู้เป็นน้องสาวของนางวิสาขา สะใภ้ผู้นี้สำคัญตนว่าเป็นลูกสาวของตระกูลใหญ่ จึงไม่ยอมก้มหัวให้กับใครเลยในครอบครัวสามี เที่ยวดุด่าเฆี่ยนตีทาสรับใช้ในเรือนของสามีอยู่เป็นประจำ ถ้าอย่างพวกแกไม่มีวันได้ดิบได้ดีหรอก สั่งให้ทำงานง่ายๆแค่นี้ก็ทำไม่ได้ โอ้ยเบื่อจริงๆเลยคนบ้านนี้นี่ แม้กระทั่งปู่และย่าผู้อาวุโสที่สุดในบ้านนางสุชาดาก็ไม่ได้ให้ความเคารพแต่อย่างใด
เนี่ย
คุณปู่คุณย่าอยากได้อะไร ก็เรียกเด็กรับใช้มาหยิบให้สิคะ หนูเองไม่ว่างพอที่จะทำให้หรอกนะคะ เหนื่อยจะตายใครจะไปทำ แค่เดินไปเดินมาในบ้านก็เหนื่อยพออยู่แล้ว จะให้ทำงานอีกก็คงจะไม่ไหว วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เข้าไปฉันที่บ้านของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ขณะที่กำลังแสดงธรรมอยู่ ก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย ทำไมพวกเจ้าถึงได้งี่เง่าอย่างนี้ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่ชอบกินของพวกนี้ ไปหาของที่ดีกว่านี้มาให้ฉันเลย ไป
เสียงเอะอะโวยวายอะไรกันรึ
เสียงลูกสะใภ้ของหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
เมื่อเศรษฐีกราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทราบ พระองค์จึงรับสั่งนายนาให้มาเข้าเฝ้า
สุชาดา คำว่าภรรยาน่ะมีเจ็ดแบบ เจ้าเป็นแบบไหนกันรึ
หม่อมฉันไม่เข้าใจเพคะ ขอพระองค์ทรงโปรดอธิบายด้วยเพคะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงเรื่องภรรยาทั้งเจ็ดจำพวกว่า ภรรยาแบบที่หนึ่งมีจิตคิดประทุมร้ายสามี เรียกภรรยาแบบนี้ว่าวัฏกะภริยา เปรียบภรรยาเหมือนกับเพชฌฆาต ภรรยาแบบที่สองเปรียบเสมือนโจรไม่รักษาทรัพย์ที่สามีหามาให้ เรียกว่าโจรีภริยา แบบภรรยาเหมือนกับโจร ภรรยาแบบที่สามเกลียดคร้านทำงาน กินจุมักโกรธมักดุด่ากดขี่คนใช้ เรียกว่าอายาภริยา เปรียบภรรยาเหมือนกับเจ้านาย ภรรยาแบบที่สี่อบอ้อมอารีตามรักษาสามีเหมือนแม่รักษาลูก เรียกว่ามาตาภริยา เปรียบภรรยาเหมือนแม่ แบบที่ห้ามีความเคารพสามี มีความละอายใจ ทำตามความพอใจสามี เรียกว่าภคินีภริยา เปรียบภรรยาเหมือนน้องสาว ภรรยาแบบที่หกเมื่อเห็นหน้าสามี มีแต่ความยินดี คล้ายกับเพื่อนรักมาเยี่ยมที่บ้าน เรียกว่าสักขีภริยา เปรียบภรรยาเหมือนเพื่อน ภรรยาแบบที่เจ็ดเป็นคนที่ไม่โกรธง่าย ถึงจะถูกคุกคามก็ไม่มีจิตคิดประทุษร้ายอดกลั้นต่อสามี เรียกว่าทาสีภริยา เปรียบภรรยาเหมือนทาส
ภรรยาสามแบบแรกจะทำให้เจ้าตกนรก ส่วนภรรยาสี่แบบหลังจะทำให้เจ้าได้กลับไปเกิดในชั้นเทวโลก ภรรยาเจ็ดแบบนี้เจ้าเป็นแบบไหนกัน
ข้าขอเป็นทาสีภริยา ภรรยาเหมือนด่าทาสเพคะ เมื่อกลับถึงวัดเชตวัน เหล่าพระภิกษุพากันกล่าวถึงนางสุชาดาที่เป็นหญิงสะใภ้เจ้าอารมณ์ แต่พอได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์แล้วกลับเป็นหญิงเรียบร้อยไปได้
ค่ะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าภรรยาที่ประพฤติตนได้ไม่เหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายในครอบครัวค่ะ และภรรยาที่ประพฤติตนได้เหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย